สวัสดีครับ ในสถานการณ์ COVID-19 โรงพยาบาลศรีนครินทร์มีบทบาทที่สำคัญ 2 อย่างคือ 1. ในการรักษาผู้ป่วย COVID-19 โดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีบทบาทในการรับดูแลผู้ป่วย COVID-19 ที่ผู้ป่วยอยู่ในเขตดูแลของจังหวัดโรงพยาบาลศรีนครินทร์ทั้งหมดนะครับ 2 คือจะรับดูแลผู้ป่วยที่เป็นบุคลากรในขอนแก่นทั้งหมด และ 3 ผู้ป่วยที่ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับรวมทั้งผู้ป่วยซึ่งได้รับมอบหมายจากทางโรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่นและทางสทจ.จังหวัดขอนแก่นด้วยครับ บทบาทที่ 2 ซึ่งถือว่ามีความสำคัญไม่แตกต่างกันก็คือการช่วยดูแลผู้ป่วยที่ไม่ใช่ผู้ป่วยนอนโควิดนะครับซึ่งต้องได้รับการส่งตัวจากโรงพยาบาลรอบๆของจังหวัดขอนแก่นทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะกรณีที่ทางโรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่นมีเตียงเต็มหรืออัตรากำลังไม่เพียงพอนะครับทางโรงพยาบาลศรีก็จะมีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเหล่านี้ครับผม ในสถานการณ์ COVID-19 โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ขอนแก่นก็มีความเตรียมพร้อมในด้านต่างๆดังต่อไปนี้นะครับอันดับแรกคือเราได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการ COVID-19 ของคณะแพทยศาสตร์มาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหัวหน้าภาควิชานะครับที่เกี่ยวข้องทุกภาควิชานะครับหัวหน้าส่วนงานทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาช่วยออกความเห็นและสร้างมาตรการต่างๆเพื่อความปลอดภัยนะครับและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID-19 นะครับนอกจากนี้เราได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองนะครับบริเวณใต้หอป่วย2กไก่บริเวณ AE4 และจะมีการจัดตั้งนะครับหน่วยคัดกรองอุณหภูมินะครับในทุกจุดของผู้เข้ารับบริการและของบริการทุกท่านที่เข้ามาในบริเวณโรงพยาบาลศรีนครินทร์และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยครับผม ในด้านอื่นๆนะครับก็จะมีการเตรียมความพร้อมของผู้ป่วยมีการปรับปรุงหอผู้ป่วยนะครับมีการปรับปรุงสวัสดิการเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วย COVID-19 นะครับรวมทั้งได้จัดอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นเช่นหน้ากาก N95 หน้ากาก Surgical Mask และชุด PPE นะครับให้เพียงพอต่อความต้องการของบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ในขอนแก่นครับผม
เราแบ่งมาตรการออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มผู้ป่วยนอกกับกลุ่มผู้ป่วยในนะครับ ในกลุ่มผู้ป่วยนอกเนี่ยเรามีคลินิก คัดกรองเฉพาะผู้ป่วยซึ่งมีอาการระบบทางเดินหายใจที่เราเรียกว่า ARI คลินิกนะครับ ซึ่งเราจะเปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการอยู่ที่ใต้หอผู้ป่วย 2กไก่นะครับ ซึ่งจากคลินิก ARI เนี่ยนะครับ เราจะมีการคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค COVID-19 หรือไม่ ถ้ามีความเสี่ยงเราก็จะพิจารณาให้การตรวจเพื่อหาเชื้อดังกล่าวนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาใน ห้องตรวจอื่นๆ ในส่วนของผู้ป่วยนอก ซึ่งเป็นคนไข้เก่าหรือคนไข้ใหม่ก็ตามเนี่ยนะครับ เราพยายามจะลดความแออัด โดยการที่เราจัดระบบโครงการส่งยาถึงบ้าน ซึ่งเราจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่ 1 ก็คือคนไข้เก่า ซึ่งติดต่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์มาอย่างต่อเนื่อง เกิน 6 เดือนขึ้นไป แล้วก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนยา มีอาการปกติดี เราก็จะให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ส่งบัตรนัดนะครับสำเนาบัตรประชาชนเข้ามาทางเพจ Facebook ส่งยาถึงบ้าน หรือเข้ามาที่ Line Official @หมอสมศักดิ์นะครับในช่องทางส่งยาถึงบ้าน ซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการคอยรับข้อมูล แล้วก็จัดส่งยาถึงบ้านให้ ในกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ผู้ป่วยนั้น จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องจากแพทย์ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะนำตารางนัดของผู้ป่วยในแต่ละห้องตรวจเนี่ยมาดู แล้วก็สามารถที่จะติดต่อกลับไปที่ผู้ป่วยได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ เราก็จะมีการประเมินอาการของผู้ป่วยทางโทรศัพท์นะครับว่าผู้ป่วยรายไหนมีความปลอดภัย แล้วก็มีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาต่อเนื่อง เราก็จะจัดสั่งยาแล้วก็ส่งยาถึงบ้านให้ แต่ถ้าประเมินแล้วพบว่าผู้ป่วยรายนั้นจำเป็นต้องมารับการรักษาที่โรงพยาบาล เราก็จะแจ้งให้ผู้ป่วยมารับการรักษาตามความเหมาะสมต่อไป ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มซึ่ง ผู้ป่วยเองมีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าได้รับยาซึ่งมีความเฉพาะซึ่งไม่สามารถส่งยาถึงบ้านได้ เช่น เป็นยาฉีด ยาแช่เย็นนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องให้ญาติที่มีสุขภาพแข็งแรงมาทำการติดต่อนะครับ แล้วก็รับยาไปให้ผู้ป่วยได้ ฉะนั้นในกรณีผู้ป่วยนอกเนี่ยนะครับ เราใช้ 2 มาตรการหลักก็คือการเปิดคลินิกเฉพาะโรคที่ตรวจระบบทางเดินหายใจเพื่อคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ COVID-19 และโครงการส่งยาถึงบ้านครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือการรักษาผู้ป่วยในนั้น เราได้มีการเตรียมพื้นที่นะครับ และก็มีการจัดพื้นที่ที่เฉพาะในการดูแลผู้ป่วยนะครับ ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับโรค COVID-19 นี้นะครับ ก็คือประกอบด้วยหอผู้ป่วยหนักของแผนกศัลยกรรมนะครับ เราจะปรับเป็นพื้นที่ในการดูแลผู้ป่วย COVID-19 ซึ่งมีอาการรุนแรง แล้วก็มีภาวะปอดติดเชื้อ และจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดูแลผู้ป่วยหนัก ซึ่งมีอาการรุนแรงดังกล่าวได้เนี่ยประมาณ 6 รายนะครับ แล้วก็เราปรับปรุงพื้นที่หอผู้ป่วยแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน 1 ถึง 4 นะครับ เป็นพื้นที่ในการที่ทำหน้าที่ตั้งแต่การคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง แล้วก็ผู้ป่วยซึ่งมีภาวะติดเชื้อ COVID-19 ซึ่งมีอาการ ไม่รุนแรงจำนวน 16 เตียงนะครับและผู้ป่วยซึ่งมีอาการรุนแรงปานกลางอีก 16 เตียงนะครับแล้วก็มีหอผู้ป่วยที่จะดูแลผู้ป่วยโรคปอดติดเชื้อซึ่งยังไม่ทราบว่ามีการติดเชื้อ COVID-19 หรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียหรือติดเชื้อไวรัสอื่นๆอีกจำนวน 16 เตียงนะครับฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยทั้งแผนกผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่ดูแลผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยกลุ่มที่มีภาวะติดเชื้อ COVID-19 และภาวะที่เกี่ยวข้องกับ COVID-19 นอกจากนี้เรายังมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆอีกร่วมด้วยนะครับเพราะว่าผลกระทบจากภาวะติดเชื้อ COVID-19 นั้นนอกจากจะเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อโดยตรงแล้วยังมีผู้ป่วยโรคอื่นๆซึ่งได้รับผลกระทบทางอ้อมจากภาวะผู้ป่วยติดเชื้อ COVID-19 นี้อีกด้วยครับ